สวัสดีครับน้านาย family ครับสวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีแม่แม่ พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้พี่น้องช้างของเราก็เริ่มทยอยกันเดินทางมาที่ หลังฉากกันมากัน เยอะแล้วนะครับ ตอนเช้าวันนี้อากาศเย็นนะครับอากาศหนาวอากาศเย็นนะครับเสียงน้านายก็หายแล้วครับตอนนี้ เสียงหายแล้ว มาเรื่อยๆครับตอนนี้มาเรื่อยๆ เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับออกจากค่ายนะครับแล้วก็วันนี้ พี่น้องควานช้างของเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ บางคนเก็บ โต๊ะเก็บเตียงเก็บเต็นท์นะครับตั้งแต่ นะครับเมื่อคืน ตีสี่ตีห้าเริ่มเก็บแล้วนะตื่นเต้น <laughs> ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้ว เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับตอนนี้ทาง ทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราก็กำลังเตรียมระบบเตรียมสถานที่อุปกรณ์นะครับ นักท่องเที่ยวก็มานั่งรอแล้วครับตอนนี้ มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ จะไปดูข้างใน เหลืออุปกรณ์ครับเหลือปลาลูกโป่งครับที่ยังไม่ได้เหลือลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่านะครับ กระดาษวาดรูปก็ใส่แล้ว สแตนนะครับรอเรียบร้อยนะครับ หมอช้างมาแล้วครับ หมอช้างของเราก็กำลังแต่งตัวครับผม นี่ หนาวไหมตา
โอ้ยหนาวเย็นเนาะ
หนาวไหมตาทำไมตัวสั่นๆอย่างเงี้ย
หนาวอย่างนั้นเราของมันเย็น
อากาศหนาวแล้วก็ ลมด้วยนะครับเย็นด้วยนะฮะสามอย่างเลยหนาวลมเย็น ตานั่งตัวสั่นเลย ฝั่งอัฒจันทร์ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วครับทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับผม เมื่อวานในช่วง ภาคกลางคืนนะครับแสงสีเสียงเนี่ยโอ้ เต็มนะครับเต็มสนามเลย เต็มอัฒจันทร์นะครับที่นั่งเต็มหมดเลยนะครับ เต็มทั้งอัฒจันทร์ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับแล้วก็ทิศตะวันออกนะครับฝั่งนี้เต็มหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันวันนี้นะครับ อ่าในรอบ ที่สองนะครับ อ่าการแสดงในรอบ แสงสีเสียงนะจะเยอะเหมือนกับเมื่อวานหรือเปล่านะครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้กับ นักแสดงกายกรรมด้วยนะครับกายกรรมช้างนะครับ จะมีนี่เลยครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับคุณแม่ วิลาวันนะครับคุณแม่ลีลาวันนะครับอาลีลาวดีนะครับขอประทานอภัยนะครับลีลาวดีนะครับลูกลักกี้นะครับอัดฉีดช้างที่ลงสนามที่เป็นกายกรรมช้างหมดทุกเชือกเลยครับผมเชือกไหนจะได้อะไรบ้างนะครับแคปเอาแคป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 นี่นะครับอ่า วันนี้อัดฉีดเลย
อีกหนึ่งอีกหนึ่งพันจานอีกหนึ่ง
คันจาม เนี่ยเตรียมเช็คก่อนเตรียมเช็คอุปกรณ์ครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ น้านายต้องเดินไปฝั่งนู้นครับ นะครับ เอกสารเอกสารนะครับทีมสตาฟนะครับของเรา เตรียมพร้อมช้างมาแล้ว ชมบรรยากาศก่อนการแสดงครับ ท่านที่จะชมไลฟ์สดก็ หลายช่องแน่นอนครับวันนี้ มากมายหลายช่องนะครับช่องยูทูบเบอร์เยอะแยะเลยนะครับช่องของช้างเพียบเลย เลือกชมกันเอานะครับมุมไหนดี อ่า ก็จัดไป นะ นะครับเดี๋ยวส่งไปฝั่งนู้นใจลุงมู
ส่งไป
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เรื่องค่าน้ำมันรถ
อ่ะ
เอาสตางค์
Let's go นะเป่าลูกโป่งเป่าลูกโป่ง
ไม่เป่า
ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ ไปฝั่งนู้นเลย ตอนนี้เรา ผ่าสนามไปแล้วครับ <laughs> กระดาษพร้อมแล้วครับกระดาษพร้อมเลยลูกโป่งครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้ว ทีมงาน ดูช้างฝั่งของเรานะครับว่า มาครับวันนี้ยัง มาแต่เช้าในช้าง นี่ อันนี้นักแสดงฝั่งทางด้านกำแพงเมืองก็มาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว โอเค อะไรเมลอนมา อุ๊บอุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคช้างเรามาแล้ว นักแสดงที่เป็นคนก็มาแล้ว อันนี้ เคลียร์อุปกรณ์ฮะ เกือบแล้ว มันยังไงก็เป็นยังไงครับช่วงนี้โอเคไหมครับ จัดเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วช้างมาแล้วเนาะ ช้างมาแล้วตอนนี้ เช็คชื่อช้างก่อนครับ ฝั่งกำแพงเมืองนะครับ ประตูที่พวกเรารับผิดชอบฝั่งนี้ตอนนี้ เดินเช็คชื่อช้างอยู่นะครับก็มากันเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับ ยังมีเวลาพอสมควรนะ แหม ก็ได้ยังไงเนี่ย โอ้โห อ่าเตรียมความพร้อมนะครับนี่ นักแสดง เตรียมความพร้อมลงฉากนะครับก็คือปีนี้ครับก็อากาศอากาศเย็นสบายนะครับอากาศดีมากๆนะครับไปช้างก็ สบายๆไปหน่อยนะครับมายืนรอได้แบบสบายๆเลยอากาศอบอุ่นครับ อากาศกำลังอบอุ่นเลยนะครับไม่ร้อนไม่หนาว พอดีพอดีครับอบอุ่นนะครับ ช้างยืนรอได้สบายเลยงานนี้ นะฮะถ้าเป็นทุกปีเนี่ยโอ้ยตับแตกครับ หน้าตานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับจากคนหล่อๆกลายเป็นคนหล่อเหมือนเดิมอียะ เปิดประตูเข้าไปในประตูวับวับวับ ส่องทางนี้บ้างครับอืมอาจารย์ฝั่งนี้ว่าไง มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ อาจารย์ฝั่งประธานนะครับ เดี๋ยวนายต้องขึ้นไป พากอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งข้างบนฮะข้างนู้นนะครับ ในช่วงกายกรรมช้างก็จะขึ้นไป บรรยายการแสดงของช้างนะครับก็มาเรื่อยๆลุ้นว่าวันนี้จะเต็มหรือเปล่าแค่นั้นเองครับลุ้นว่ารอบรอบรอบเช้าวันนี้จะเต็มไหม เมื่อวานก็คึกคักนะครับคึกคัก ยิ่งรอบดึกนะครับรอบตอนเย็นเนี่ยอากาศไม่ร้อนโอ้โหมาเต็มเลยครับ คิดว่าแต่ไม่มีนะคิดว่าจะมีก็มีคงไม่เยอะนะครับแต่ที่ไหนได้นะฮะ เต็มคาราเบลเลยครับผม นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับของ งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันที่สิบเก้านะครับวันที่สองวันสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าเสร็จจากนี้ก็พี่น้องช้างของเรานะครับที่ ไม่ได้ เข้าฉากในช่วงแสงสีเสียงนะครับก็จะทยอยกันเดินทางกลับนะครับหลังจากที่ได้รับค่าตัวแล้วนะครับก็จะ เดินทางกลับบ้านเลยโตบเตียเลยครับผม ครับ ฉากกลางคืนสวยงามมากนะครับฉากกลางคืน แต่นั้นนายไม่มีโอกาสนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้มาชมแบบนี้นะครับเพราะว่า เราต้อง เอ่อเช็คความพร้อมนะครับเป็นเบื้องหลังนะครับเป็นทีม staff stage นะครับปล่อยคิวช้างนะครับจัดช้างให้กับคิวจัดช้างให้กับทีมงานนะครับแล้วก็ทีมงานก็เป็นฝ่ายปล่อยนะครับ ไม่มีโอกาสมานั่งดูอย่างนี้เลยนะครับ อยู่แต่หลังฉาก คือถ้านักท่องเที่ยวมานะครับถ้านั่งอยู่บนอัฒจันทร์เนี่ยมองมา ข้างล่างนะครับ ดูสวยงามมากนะครับการจัด ระเบียบต่างๆดูสวยงามนะครับช้าง นะทั้งช้างทั้งนักแสดงเป็นนางรำนะครับต่างๆนี่ดูสวยนะครับถ้าเราอยู่ข้างล่างอย่างนี้เราเรามองไม่ออกนะครับว่า เราเป็นยังไงนะนะครับถ้าเราขึ้นไปข้างบนอัฒจันทร์ไปนั่งอยู่แถวบนเนี่ยโอ้โหจะดู แบบได้ได้อรรถรสในการชมมากนะครับผม ตอนนี้ยังวุ่นๆอยู่นะครับเช็คอุปกรณ์นะครับสิ่งของการแสดงต่างๆนะครับอุปกรณ์อุปกรณ์ อาจจะเป็น ลูกโป่งนะครับแป้นวาดรูปนะครับ แล้วก็ สี อ่าประตูฟุตบอลนะครับ คุณแม่ ลีลาวดีนะครับอัดฉีด เต็มที่เลยนะครับคุณแม่ลีลาวดีลูก ลักกี้นะครับนี่อัดฉีดเต็มที่เลยวันนี้วันที่สิบเก้านะครับคือนักแสดง ที่เป็นกิจกรรมช้างลงไปเนี่ยได้หมดเลย ได้หมดทุกเชือกเลยนะครับอ่าเชือกไหนจะได้เท่าไหร่กี่คะแนนกี่คะแนนนะครับเดี๋ยว อดใจรอนะครับอ่าไม่บอกนะครับไม่บอกแต่ว่าแม่ๆท่านใดที่แคปแล้วเมื่อกี้ก็คงจะเห็นแล้วนะครับอ่านรายอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับผม เอานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้านายก็ได้เก็บบรรยากาศก่อนการแสดง นะครับให้กับแม่ๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับก่อนการแสดงพวกเราทำอะไรบ้างนะครับ นะผู้อยู่เบื้องหลังนะครับก็เตรียมอะไรบ้างนะครับ เตรียมชงเตรียมช้างนะครับเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับเช็ค นะครับสิ่งของต่างๆว่าครบพร้อม หรือยังนะครับ นะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ นะพี่น้องควานช้างของเราพี่น้องช้างเรานะครับที่มาร่วมแสดงงานช้างงานจังหวัดสุรินทร์นะครับประจำปี หกหกปีนี้นะครับผมขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ชมแล้วมีความสุขคิดถึงสุรินทร์คิดถึงช้างสุรินทร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมจุงกาจุงกาสวัสดีครับ